เราเรื่องจะเป็นยังไง
ครับ
ตอนไปอยู่ลพบุรีเนาะย้ายมาใหม่ๆ เจ้าคณะอำเภอเมืองอ่ะจังหวัดอ่ะ ให้เลขา เป็นนายอำเภอนะ เป็นจังหวัดอ่ะ รองปลัดจังหวัด ให้มาถามลูกศิษย์เอกที่ตอนนั้นเราย้ายไปอยู่ ลพบุรี ขอจดประวัติหลวงปู่ทบ เขาจะไปพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ในอำเภอใน รองจังหวัดอยู่จังหวัดไม่ใช่อยู่อำเภออยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอประวัติไปทำ เขาจะพิมพ์ไปไหนก็ไม่รู้ ไปอยู่กับแกตั้งแต่เป็นเด็กก็แล้ว ยังไม่จบป.4 เลยยังกำลังเรียนอยู่เลย พอจบป.4 ปุ๊บจับบวชเณรเลย บวชเณรแล้วไปไหนก็ต้องเอาตามตูดต้อยไปเรื่อย เฮ้ย ไปใหญ่โตเลยแล้ว <laughs>